อ่ะพี่ครับเหมือนเพิ่งไปเที่ยวมาใช่ไหมมาดีฟ
เชียงรายค่ะเชียงรายใช่ใช่ขึ้นเหนือค่ะ
อะไรมา
ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างสนุกไหมจ๊ะเออ
บิวบิว
อย่างก่อน หลายคนมองว่าแบบว่าเออตั้งแต่ คบกับพี่ต๊อดนี่แบบเที่ยวกันเก่งเนาะเป็น
ขอเชิญสื่อมวลชนที่มีกล้องเข้าสู่แฟชั่น
คู่รักแบบว่าคู่เที่ยวไปแล้ว
อ๋อ
ฮอลล์ที่ประตู
ก็เที่ยวเที่ยวแบบ
D E F ได้แล้วครับ
ที่อื่นๆที่ไม่เคยไปมันก็
Press with camera,
เพลินดีสนุกดีนะ คะก็ก็
please proceed to the fashion hall
ส่วนใหญ่ใครเป็นคนชวนใครครับพี่
at D E and F entrance.
ก็ สลับกันค่ะแต่แบบครั้งที่แล้วเป็นเหมือนแบบว่าวันหยุดยาวอะไรเงี้ยพี่ต๊อดเขาก็แล้วแต่ว่า จะไปไหนก็ให้ให้พีคเลือกอะไรเงี้ยพีคก็อยากไปเชียงราย
เหมือนเป็น เหมือนเป็นการออกทริปพักผ่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ก็มีชวนแบบพี่มุกพี่สนิทไปด้วยกันเพราะว่าเป็นที่ที่แบบอยากไป
ปกติเวลาเราไปเที่ยวกันเนี่ยเราสวีทกันไหมคะแบบว่าเออเหมือนแบบมาเติมความหวานกันหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ก็ก็ปกติค่ะ
มีตั้งเป้าปะมีตั้งเป้าไว้ไหมครับว่าแบบเดือนหนึ่งจะไปกี่ครั้งหรือว่าปีหนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตั้งเป้าค่ะอย่างอย่างเดือนเนี้ยก็ไม่ได้ไปถ้าเกิดจะไปอีกทีก็อาจจะแบบเดือนหน้าอะไรเงี้ยมันอยู่แบบอยู่ที่เวลาจังหวะอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไปแต่ละครั้งมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันบ้าง
ก็ก็ก็รู้นะคะก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืมอืมหลังจากตั้งแต่ตั้งแต่เปิดตัวคบกันเนี่ยประมาณตอนนี้ประมาณระยะเวลาเท่าไหร่แล้วนะ
ตั้งแต่เปิดตัวใช่ไหม ก็เอาถ้าถ้านับจริงๆก็รู้จักกันจะปีแล้วค่ะ
อ๋อ เหมือนแบบขออนุญาตถามเนาะเพราะว่าเหมือนแบบครั้งเนี้ยพอ
ค่ะ
พีคมาคบกับพี่ต๊อดเนี่ยเหมือนกระแสมันดูค่อนข้างเงียบๆแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยหวือหวาเออเออใช้คำนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะก็ ปกติเลยแล้วแต่เลยแต่ว่าส่วนตัวพีพีก็ใช้ชีวิตแบบแบบเนี้ยอยู่แบบของพีเนื้อสไตล์แบบที่พีอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดี
กับบางคนที่เขาเมาว่าแบบว่าคบกับพี่ต๊อดเองเนี่ยแล้วแบบเป็น party girl แบบว่าเที่ยวบ่อยแบบเที่ยวผับเที่ยวอะไรเงี้ยเออ
ไม่ไปเที่ยวผับค่ะ ไม่ค่ะมีแต่แบบว่าถ้าเกิดไปพวกนั้นก็คือจะเป็นงานแต่งงานหรือว่างานของพี่ๆแบบที่พี่เคยเจอแบบพี่ๆที่ จี ดี เอช อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือไปนั่งทานข้าวแล้วพี่เป็นคนที่กินเก่งมากก็คือ ก็กินไปเรื่อยๆอะค่ะคือแบบ
พีคกินเก่ง
กินดึกใช่แบบแบบแต่ว่าก็ออกกำลังกายหนักด้วยคือกินจะกินแต่อาหารนะคะใช
ส่ว่นใหญ่คือไม่ได้ไปเที่ยวในทำนองแบบกินเหล้าเมายาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 โอ้ <laughs> นั่งร้านชิวๆค่ะแต่แต่ต้องมีอาหารนะคะ
อ๋อพี่ใส่กิน
สายกินกินแบบกินเก่งมาก
อันนี้ครับมันมีข่าวมาว่าเราจะไม่เซ็นสัญญาต่อจากกับช่องเจ็ดแล้ว
อุ้ย มาจากไหนคะ <laughs> ไม่รู้ ยังมีสัญญาอยู่ค่ะ
ยังมีอยู่
มีอยู่ค่ะมีอยู่
อีกกี่ปีเออ
ไม่นานมากค่ะก็ประมาณ ประมาณประมาณปีหนึ่ง
แล้วเราคิดไว้หรือยังคะว่าอีกปีนึงอะไรเงี้ยจะยังไงดี
หลังจากที่
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะยังไม่ได้คิดหมายความว่าคือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าก็คือ ทุกวันนี้ก็คืออยู่กับปัจจุบันใช่ไหมคะแล้วก็ถ่ายละครรอละครแอร์อะไรแบบเนี้ยค่ะณถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกันอีกทีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆอยู่กับช่องมามันเป็นไปตามเป้าที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกไหมครับ
ดีค่ะคือคือผู้ใหญ่ที่ช่องทางช่องเจ็ดหรือแฟนๆละครคือ ผู้ใหญ่คือน่ารักมากคือให้เกียรติพีคมากค่ะพีคก็ก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็เหมือนคนก็รู้จักพีคจากการดูละครของช่องเจ็ดของพีคเยอะขึ้นนะคะ
เรียกว่ากระแส
จริงๆเราปรับตัวได้หรือยังเพราะว่าด้วยความที่การทำงานช่องเจ็ดค่อนข้างที่จะ หนัก เราปรับตัวได้ขนาดไหนแล้ว
จริงๆยุคพีคเนี่ยเป็นยุคที่ไม่ได้หนักเหมือนเดิมแล้วค่ะแต่ว่าพีคค่อนข้างสายอึดค่ะหมายความว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะออกกำลังกายเยอะมันก็ช่วยเยอะ
ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าถ่ายต่างจังหวัดเยอะเราไม่ค่อยในห้าง
ใช่แต่ต่างจังหวัดเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพักต่างจังหวัดนิดนึงเพราะว่าอย่างเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปก็คือไปเขาใหญ่ทุกอาทิตย์เลยเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดมันก็เหมือนเหนื่อยขึ้นเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะก็
มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไหมคะว่าแบบอยากได้ location ในห้างบ้าง
อยากเดินพารากอนบ้างอยากจะเดินเอ็มพอทีอะ
จริงๆก็ถ้าถ้าก็คือมีพูดเล่นๆเฉยๆว่าแบบพูดกับในกองนะว่าเดี๋ยวพักก่อนนะคะซีเดือนหน้าเนี่ยขอแบบอยู่ในเมืองแล้วกันนะคะไม่ออกต่างจังหวัดแล้วแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีบทที่น่าสนใจมาไม่ว่าจะถ่ายที่ไหนหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าพี่อยากเล่นอ่ะพี่ก็ไม่ได้เลือกจาก location หรอกค่ะ
ในเรื่องของกระแสพี่โอเคไหมจ๊ะหลังจากที่ย้ายมาอยู่บ้านบ้านใหม่
โอเคค่ะพี่ก็ happy มากนะคะก็เหมือนถ่ายละครแต่ว่าคือพี่ก็ไม่ได้เล่นทีนึงแบบเจ็ดวันแบบนั้นเราก็ไม่ไหวพี่ก็จะแบบขออนุญาตแบบถ่ายทีละเรื่องอะไรแบบนั้นค่ะจะได้แบบเต็มที่นะแล้วก็มีเวลาส่วนตัวด้วยแล้วก็มีทำอย่างอื่นด้วยอะค่ะ
อย่างปีปีหนึ่งต้องรับกี่เรื่องอ่ะที่ตลกไอ้ที่ตกลงไว้ในสัญญา
ไม่ได้ตกลงค่ะแต่แค่แบบแบบมีคุยกับทางผู้ใหญ่อย่างชัดเจนว่าแบบเออถ้าเกิดเล่นทีนึงพร้อมกันหลายเรื่องก็คงไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจ
จริงๆส่วนตัวเราปัจจัยอะไรที่จะทำให้เราแบบต่อหรือว่าไม่ต่ออะไรเงี้ย
มันมันเป็นอนาคตเนอะแต่ว่าตอนนี้คือพี่ก็มีความสุขแล้วก็ happy ดีนะคะใช่คือณตอนนี้ก็เป็นแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ก็มีความสุขดีทำงานทุกอย่างดีทุกอย่างลงตัว
<laughs> โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ